โอ้ยคุณลุงขอติดหน่อย50 50อ่ะ50จริงจริงจริงหรือเปล่า ไม่ดูครับอ๋อจับ เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex ROM Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับแล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุดและเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะถ้าสมมติแพ็คเนี่ยมา 2,900 Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ 2,000 บาทก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับเพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างราคาสมมุติ 2,050 บาทกับ 2,000 บาทต่างกันมากไหมต่างนะเพราะว่า 50 บาทเนี่ยเราซื้อ 10 แพ็คเนี่ยก็คือ 500 บาทเราสามารถเอา 500 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับวันนี้หมีจะแนะนำวิธีการตีบวก 21 ขึ้นไปนะครับซึ่ง อันนี้แนะนำแบบสายไม่เติมตังค์นะ สายฟรีหรืออาจจะมีลงทุนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าจะไปดึงเอสไลท์ก็ได้ แต่ว่าอันนี้หมีจะแนะนำวิธีหาเอสไลท์ด้วยแล้วก็วิธีการมาตีบวกนะครับ หลังจากบวก 20 เสร็จเห็นไหมมันจะบวกตันเราจะไม่สามารถกดตีบวกเองได้เห็นไหมฮะ เห็นไหมคำว่าเลื่อนขั้นมันจะหายไปเลย เสริมพลังก็ไม่ได้เห็นไหมครับ ก็วิธีตีบวกก็ให้เรามาหา ตรงนี้ครับเดี๋ยวมีกดให้ดูครับ นี่มันจะอยู่ที่ทะเลทรายลุกไหม้อยู่ตรงนี้ครับวิธีมาคือให้เราวาร์ปมาที่อาร์คแลนด์ฝั่งใต้นะครับพอเรามาเสร็จให้เราวาร์ปซ้ายมันจะอยู่ใกล้สุดเสร็จแล้วก็ให้เรากดมาที่นี่ครับแล้วก็กดตรงที่หมีอยู่เลยเห็นไหมจิ้มอ่ะแล้วกดเดินมาแค่นี้ครับมันจะเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ยังไม่มาเปิดแมปนี้ก็ต้องใช้วิธีนี้นะมันจะเป็นวิธีใกล้ที่สุดเนาะ อันนี้เดี๋ยวหมีจะตีให้ดูเลยครับตอนนี้หมีก็ตีบวกไปตอนนี้ก็ ติดออฟมืดเนี่ยตอนนี้หมีติดไปอยู่ตอนนี้ก็4ชิ้นแล้วครับเนี่ยอันนี้จะอาจจะชิ้นที่5เนาะ ประโยชน์ของออฟมืดดียังไงก็คือมันจะบวกเห็นไหมครับพลังโจมตีของอุปกรณ์เนี่ยกับอัญมณี 20% ถ้าเราอัดอัญมณีเลเวลเต็มแล้วก็ ตีบวกยิ่งตีบวกมากพลังต่อสู้ก็ยิ่งเยอะอย่างเช่นมีเห็นธนูท็อปอะ มีอาวุธ top safe เห็นบวก60นี่พลังต่อสู้ไป 400,000 เลยนะซึ่งมันต่างกับตอนนี้ของหมีมากแค่บวก21เนี่ยแค่ประมาณ 50,000 เองคือว่าต่างกันมากเนาะ วิธีที่มาตีนะครับ ก็พอเพื่อนๆมาตามที่หมีบอกแล้วก็กดคุยกับตาแก่นะครับเอ้ยเรียกคุณลุงแล้วกันตาแก่จะโหดร้ายไป เสร็จแล้วเราก็เลือกครับเห็นไหมอาวุธที่ไม่บวกถึง20มันจะตีไม่ได้เว้ยต้องตีตั้งแต่บวก20ขึ้นไปหมีก็จะตีบวกธนูไฟเลยนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีหินขั้นสูง ตั้งแต่ระดับ21ขึ้นไปเราก็จะเอาหินขนาดกลาง10ก้อนไปรวมเป็นหินขั้นสูงนะครับ ก็ได้จากการล่าบอสด้วย แล้วก็ที่มาเพิ่มเติมจะมีเป็น ผนึกเวทมนต์ดำนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราจะหาได้จากการเอาแอสเทอไรต์ไปแลกนะครับเดี๋ยวมีจะแนะนำนะครับ เนี่ยครับแอสเทอไรต์เห็นไหมอันนี้หมีใช้ไปเยอะแล้ว ก็ เนี่ยหมีซื้อกล่องเนี่ยสุ่มไป10หมีว่าไม่ work เลยว่ะทีหลังไม่ซื้อแล้ว เนี่ยครับหินดำเขาจะอยู่เนี่ยครับเห็นไหมเวทมนต์ดำ30ชิ้นเนี่ยเราก็สามารถเอาแอสเทอไรต์แลกได้เลย ถ้าเพื่อนๆยิ่ง rank สูงเนี่ยใน Arena 33 หรือว่าจะเป็นในสงคราม Imagine Battle เพื่อนๆก็จะได้แอสเทอไรต์เยอะเพื่อนๆก็จะสามารถเอามาตีบวกคู่กันเลยเห็นไหมแต่หมีแนะนำให้ซื้อแค่หินดำก็พอเนาะไอหินนี่เราสามารถไปรวมเองได้ครับหินตีบวกเนี่ยได้ทุกธาตุเนาะ เดี๋ยวมีขอลองตีบวกไปเลยแล้วกันครับเผื่อจะโชคดีติดกับเขาบ้างเนาะ เอาละโอ้มาเลยก็เกยโอ้มาเลยก็ตายอาจารย์ไม่ใช่ละ เขาก็จะมีเตือนบอกเห็นไหมครับว่าตั้งแต่บวก20ขึ้นไปตั้งแต่บวก21เนี่ยมีโอกาสที่ถ้าเราตีพลาดบวกมันจะลดครับอย่างเช่นเพื่อนๆตีบวกไป22 23บวก25ถ้าตีพลาดเนี่ยมันจะมีโอกาสลดเหลือบวก24 23 22 24ไปเรื่อยๆถ้าเราตีบวกแตกเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดแบบเราเอาง่ายๆค่อนข้างที่จะเปลืองมากครับ คือสำหรับผู้เล่นที่สายฟรีหรือสายเติมตังค์น้อยเนี่ยว่าจะเก็บหินมาตีบวกได้โหเป็นชาติเลยนะ ก็ถ้าถามหมีนะฮะเอาเราปลดแค่บวก21ก่อน ปลดบวก21เพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถตีบวก21ติดเห็นไหมครับมันจะติดออฟมืดอย่างที่หมีบอกเราควรที่จะไล่ทำทุกอย่างเนี่ยให้ติดออฟมืดให้หมดเลยติดเอาง่ายๆนะติดออฟมืดทีหนึ่งพลังต่อสู้เพิ่มฟรีๆ 10,000 เลยครับ เอาง่ายตอนแรกดูอย่างธนูไฟหมีจะเข้าใจเห็นไหม39,000ตอนบวก20 39,000แค่หมีตีบวก21เห็นไหมกลายเป็น 49,000 เพิ่ม 10,000 เลยครับเพราะฉะนั้นมันสำคัญมากครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมานั่งไล่ ตีบวก21ทั้งตัวให้หมดครับ โอ้หมีเริ่มเปลี่ยนประดับไม่ใส่เริ่มก่อน เนี่ยเดี๋ยวหมีจะไล่ทำมาบวก21ทั้งตัวแค่นี้หมีก็พอแล้ว เนี่ยตอนนี้ก็จะ160,000แล้วแล้วก็เดี๋ยวหมีจะลองตีให้ดูด้วยนะครับว่าเนี่ยว่าเราจะติดหรือเปล่าเนาะเรามาดูกันเลยดีกว่าครับอาโช มาเลยคุณลุงโอ้โหเจอกระทะแล้วชับเดเฮ้ยยา เฟลครับโอ้โหแหกเลยครับเห็นไหมครับพอเราแหกไปหนึ่งรอบเนี่ยเราจะเสียหินตอนนี้หินดำหมีหมดแล้วเดี๋ยวหมีต้องไปซื้อแต่ว่าหินไฟหมีมีอยู่แล้วก็มาใช้เทอร์ไลท์ในการตีบวกด้วยนะครับก็ โอ้ยสงสัยแนวนี้ไม่ work ว่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนแนว เอาง่ายๆเพื่อนๆยิ่ง 33 เนี่ยยิ่ง rank สูงเท่าไหร่แล้วก็ อิมาเจนน่ะ55 ขึ้นไปยิ่งสูงเท่าไหร่เพื่อนๆก็จะได้ rank สูงขึ้นแล้วก็จะเอาไปแลกแอทไลท์เนี่ยได้เยอะกว่าเดิมเนาะ แตกไปแล้วเนี่ยครับเราก็เอาแอทไลท์มาซื้อหินดำแอทไลท์เนี่ยเราสามารถที่จะใช้เงินบาทซื้อได้นะ แต่วันนี้มีแค่แนะนำวิธีหาเว้ยวิธีหาแบบสายฟรีเลยไม่ต้องเติมเนาะมาคุณลุงมาเจอกันหน่อยย้อย โหนี่ตีทีนี้บอกจริงนะถ้าไม่นับหินแดงหาเองเนี่ยเท่ากับว่าตีรอบนึงเสีย 1,000 แอทไลท์ มาเลยคุณลุงย้อยตาตาตาโอ้โหแตก2รอบครับผมหมดกันหินกูก็หมด แอทไลท์ไม่พอแล้วว่ะ โหนี่ยังไม่ได้ไป แต่ว่าอาวุธกับชิ้นอื่นมีตีรอบเดียวติดหมดเลยนะเว้ยแต่ว่ารอบนี้ ไม่ใช่แล้วว่ะ เอาเรื่องแล้วว่ะเพื่อนอ่ะหมีได้อีกรอบรอบสุดท้ายแล้วไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมีก็ไปเก็บหินของหมีต่อหรือไม่ก็ รอวีคหน้ารอสัปดาห์หน้าก็ได้เนาะ หมีได้อยู่แล้วประมาณ5โอ้ยคุณลุงขอติดหน่อย50 50อ่ะ50จริงจริงจริงหรือเปล่า ไม่ดูครับอ๋อเจ้าแตกอีกแล้วแตก3รอบติดครับ เขินเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าหมีตีให้ดูแล้วกันนะว่า รู้สึกมันก็ยากอยู่นะแต่ว่าไอชิ้นอื่นหมีตีติดเองหมดเลยเว้ยแต่เป็นไรไม่รู้เวลาอัดคลิปมากูซวยทุกทีเลยเอาเป็นว่าก็แนะนำครับว่าให้เพื่อนๆมานั่งไล่ตีทีละชิ้นทีละชิ้นให้ติดบวก21ให้หมดชิ้นหนึ่งได้พลังต่อสู้ 10,000 ถ้าเกิดหมีทำติดหมดเนี่ยนะพลังต่อสู้หมีก็จะขึ้นประมาณเกือบ 900,000 แล้วเดี๋ยวหมีอาจจะแบบ ไปเลื่อนขั้น10ให้ทุกชิ้นครับแค่นี้ก็สำหรับสายเติมตังค์น้อยได้สัก 900,000 ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ โอ้ยนี่กูก็เศร้าเหมือนกันนะ3ทีไม่ติดเลยว่ะ โอ้ยเทอร์ไลท์หมีก็หมดเลยแล้วเนี่ยตอนแรกเอามาเท่าไหร่วะ300กว่ามั้ง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรออาทิตย์หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวหมีขอแนะนำวิธีหาแอทเทอร์ไลท์นะครับสำหรับบางคนที่รู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับแต่อันนี้พูดถึงคนที่ยังไม่รู้ก็ลองมาดูต่อได้นะครับ โหมดแรกเลยครับก็คือแน่นอนอยู่แล้วเนาะ PVP 33 เนี่ยเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้ว มันอยู่ที่ซีซั่นเราเลยครับว่าเราขึ้นถึงไหนแต่ปกติหมีขึ้นไป 3,000 นะอันนี้หมีตกลงมา <laughs> คือเป็นอะไรที่แบบ <tsk> ไม่อยากพูดว่ะโคตรซวยอ่ะ เจออันนี้เพื่อนๆเป็นกันบ้างป่ะแต่หมีเป็นนะเว้ยเพื่อนๆลองมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube ได้ว่าเจอประสบการณ์เดียวกับหมีป่ะ ไอ้เหี้ยแบบทีมหมีอ่ะเจออ่ะฝั่งซ้ายพลังต่อสู้ 80,000 อีกคนนึงฝั่งขวาพลังต่อสู้ 200,000 แล้วกู 750,000 อีกฝั่งนึงครับ 500,000 600,000 800,000 กูจะชนะยังไงวะเพื่อน คือระบบสุ่มเกมนี้แม่งแบบ ไม่อยากว่าเลยว่ะเอาเป็นว่าใครเจอประสบการณ์แบบหมีก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube ได้นะครับหมีจะได้รู้ว่าหมีไม่ได้ซวยคนเดียวเนาะแล้วก็ ไอตาเนี้ยที่หมีเล่น week ที่แล้วตอนแรกหมี 3,000 ตกลงมาเหลือ 2,800 อ่ะหมีแพ้ประมาณ 7 8 7 ตาติดเลยนะเว้ย7 ตาติดอ่ะคือแบบเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบสุ่มพลังซ้าย 80,000 อีกคันนึงอีกคนนึง 200,000 อ่ะตาหน้าดีหน่อยพลังต่อสู้ 200,000 กับ 300,000 อยู่ซ้ายขวาส่วนพลัง 500,000 500,000 700,000 คืออะไรวะเพื่อน จะให้หมีชนะไงวะแล้วหมีซวยแล้วเว้ยไปสุ่มเจออย่างเงี้ย7 ตาติดอ่ะคือแพ้7 ตาติดเลยแบบเนี้ยมันก็แบบ week นี้กูพอก่อนเว้ยเดี๋ยว week หน้าค่อยว่ากันเอาเป็นว่าก็แชร์ประสบการณ์นะครับว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเจอก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube มาบอกประสบการณ์ที่เล่น PVP 33 นะครับว่ามัน <laughs> ไม่อยากด่าเลยวะ <laughs> คืออยากให้เขาปรับระบบ rank ให้มันดีกว่านี้ครับพูดจริงๆอย่างตอนแรกหมีเล่น rank 3,000 เนี่ยบางทีหมีสุ่มเจอผู้เล่นพลังต่อสู้ล้านหนึ่ง 1,800,000 ก็เจอนะ แล้วคือแบบทีมกูอะไรอ่ะคือแบบสุ่มเจอ100,000 200,000 อย่างเงี้ยแล้วไปเจอเขาล้านหนึ่งอ่ะเจอ 800,000 900,000 คือมันเจอแค่ล้าน 5กูก็ตายแล้วอะแม่งเข้ามายิง skill เดียวตาย3ตัวอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกครับก็ให้เพื่อนๆพยายามไต่อันดับให้ขึ้นอย่างต่ำนะถ้าเกิดถามหมีนะเอาสัก 2,800 ก็ได้ว่าจะได้ติด rank ประมาณหมีอย่างเงี้ยหรือว่า ถ้าเกิด 3,000 เนี่ยจะได้อันดับสูง 1% มันก็จะติดมันก็จะได้อาทิตย์หนึ่ง week หนึ่ง 5,000 อันนี้แล้วแต่เพื่อนขยันเลยแต่ว่ามีเห็นบางคนเขาพลังต่อสู้ 200,000 อย่างพวก engineer เขาขึ้นติดได้นะ top เนี่ยอันดับสูง 1% ไม่ก็ top 100 เลยอะแต่อย่างที่บอกครับถ้าพลังต่อสู้เรา 2-3 แสนเราก็อย่าหาทำเลย สงสารคนอื่นเขาอะบางคนเขาทำ CP มาโอ้โหกว่าเขาจะทำขึ้นมา 900,000 ล้านหนึ่งได้ใช่ป่ะ คือหมีเข้าใจเลยเว้ยบางทีหมีเจออย่างเงี้ยเหี้ยพลังต่อสู้ 80,000 พลังต่อสู้ 100,000 พลังต่อสู้อันนี้ไม่ได้ไปดูถูกอะไรนะครับเพียงแต่ว่าลองทำตามไกด์หมีก่อนไกด์หมีบอกแม่งแทบทุกอย่างเลยนะเว้ยลองทำตามดูรับประกันเพื่อนๆพลังต่อสู้ 500,000 ทุกคน คือ 500,000 มันก็ดีกว่า 80,000 อยู่พูดถูกมา 500,000 มันยังพอลุ้นเว้ยแบบเราไปเจอฝั่งตรงข้ามแบบ 500,000 600,000 800,000 มันยังแบบรู้สึก อันนี้แบบสุ่มทีมมาอันนี้เพื่อนๆเป็นเหมือนหมีป่ะเวลาสุ่มทีมมาขึ้นชื่ออย่างเงี้ย3คน3คนอย่างเงี้ยโอ้โหกูดูพลังต่อสู้ก่อนเลยพอกูเห็น100,000นี่กูร้อง อย่างนี้ก่อนเลย <laughs> ก็แชร์กันนะครับประสบการณ์33เนาะ หมีว่าจะน่าจะต้องเจอกันทุกคนนะเนาะ <laughs> แล้วก็นี่ก็คือรางวัล season นะครับยิ่งเราไต่อันดับสูงขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งได้เยอะมันจะเป็นเราจบรางวัล season นะเนาะก็สำหรับคนที่เขาแบบไต่ได้ยิ่งสูงก็ยิ่งได้เยอะอย่างอันดับ1นี่ได้ 160,000 พระเจ้า 160,000 นี่ถ้าเกิดคิดเป็นเงินบาทขายได้เกือบ100,000 บาทเลยนะ แต่ตอนนี้ราคาแอตไลตกแล้วน่าจะไม่ถึงครับแต่ว่าพูดถึงนะผู้เล่นเล่นอันดับ1เนี่ยอย่างคุณบอยไม่รู้ป่ะเห็นเขาบอกเติมเป็น4 ล้านเลยป่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะแต่เห็นข่าวหรือเขาบอกว่างั้นก็แล้วแต่การลงทุนแล้วกันเนาะ หมีเอาแค่นี้พอหมีมีความสุขแล้วเว้ย <laughs> บอกจริงนะเล่นโหมดนี้โหเฮียกูกินนอยตีสิกไป3เม็ดอะกินพาราไป3เม็ดจริงๆเพื่อนเจอแต่แบบอะไรวะพลังต่อสู้ 80,000 พลังต่อสู้ 200,000 แล้วคืออะไรอะคือตัวเราต้องแบกตลอดเหรอวะแล้วไปเจออีกฝั่งนึงมันอะไรวะอีกฝั่งนึงคือพลังต่อสู้อะเขาเด็ดดวงทั้งนั้นเลยนะเว้ยมาแบบ 600,000 700,000 800,000 บางคนมา 600,000 700,000 ล้านนึงคืออะไรอะ ระบบสุ่มมันไม่ใช่อะ ก็อันนี้นะครับสำหรับการหา Aetheryte ซึ่งเพื่อนๆควรต้องหานะครับควรยังไงก็ต้องเล่นแหละต่อให้ปวดหัวไงก็ต้องเล่นครับ ถ้าเกิดสมมติเล่นแล้วปวดหัวมากหมีแนะนำเอาแค่อันดับเนี่ยสูง 10% ก็พอได้ Aetheryte อาทิตย์ละ 2,000 ก็คือแจ่มแจแจ่มจวงแล้วหมีพูดถูกไหม เอ้า 2,000 เราก็ไปเอาไปตีบวก21ขึ้นไปอ่ะตีได้2รอบหมีพูดถูกไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีหินตีบวกเราก็ซื้อแค่หินดำเนี่ยก็ตีได้ทั้งหมด4รอบ ขออย่างเดียวให้ติดบวก21เว้ยไล่ชิ้นไล่ชิ้นติดทั้งตัวพลังชิ้นหนึ่งพลังต่อสู้เพิ่ม 10,000 ติดทั้งตัวพลังต่อสู้เพิ่มฟรีๆเลยครับ 80,000 เอ้ยมา10ชิ้น 100,000 ฟรีๆเลยครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรทำนี่สำคัญมากครับ อันนี้เรามีขอจบไปในเรื่องของ PVP 33 นะเอาจริงถ้าแม่งไม่ได้ Aetheryte นี่กูไม่มาเล่นนะเนี่ยโคตรปวดกระบาลเลย ต่อไปนะครับที่เพื่อนๆยังไงหลายๆคนก็รู้แหละก็คือ อะไรครับสงครามมหา Imagine Battle นี่เองเรียกว่าสงครามโปเกมอนยูกิโออะไรก็แล้วแต่ครับเอาเป็นว่าตอนนี้มีอยู่ rank อะไรวะเนี่ย มีอยู่ Diamond 1กะว่าจะขึ้นแค่ Master 1พอแล้วครับเริ่มไม่ไหวแล้วตึงมือเหมือนกันแต่ไอ้ Imagine เนี่ยมีขอแนะนำว่าเพื่อนๆทุกคนต้องเล่นมันไม่ได้แบบปวดหัวเหมือนไอ้ PV 33อันนี้คือแค่เราจับทีมเป็นเราลง5ตัวละครที่เป็นตัว top SS แล้วก็พลังต่อสู้ใส่ของเล่นแค่นี้เองครับเดี๋ยวหมีจะขอแนะนำนะครับรางวัล season ก่อนนะรางวัลสัปดาห์ครับเห็นไหมถ้าอันนี้หมีติดอยู่ 3% แต่คิดว่า top 100หมีไม่ไหวว่ะหมีเคยขึ้นไปลองแล้วไม่ไหวจริงๆว่ะแต่ละคนที่เถื่อนๆทั้งนั้นนะไม่หรอกบางคนเขามี monster PVP ของ 55 โดยตรงใช้5ตัวแล้วเขาไปอัพหนักๆเนี่ย เราสู้ไม่ได้อยู่แล้วเว้ยคือ rank SS 5ตัวลงอ่ะมันชนะอยู่แล้วอ่ะตามหลักอ่ะ ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะอันนี้เราไม่บังคับกันเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวที่มีขอแนะนำเพื่อนๆว่าควรเล่นครับอย่างน้อยก็ควรจะสักอันดับ7อันดับอันดับสูง 5% 7% เห็นป่ะมันจะได้ 1,500 1,000 เห็นป่ะแล้วก็รวมกับ Aetheryte ที่เราได้จาก PV 33 รวมกัน อย่างน้อยอาทิตย์นึงขอ 5,000 ถ้าอาทิตย์หนึ่ง 5,000 ได้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะไปซื้อกล่องสุ่มอ่ะฟรีเลยเว้ย10 กล่อง ก็จะมีโอกาสสุ่มอาวุธ4ดาว4ดาวฟ้าแต่ว่าอันนั้นไม่ขอแนะนำแล้วกันเพราะว่ามันเกลือมากมีลอง10กล่องแล้วเอาว่าเขาอยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยAetheryte อย่างต่ำ 5,000 ครับแล้วก็เอาไปซื้อหินดำได้ไปซื้อหินตีบวกแล้วก็บวก21ทั้งตัวแค่นี้พลังต่อสู้เพิ่ม BP 100,000เว้ย อันนี้คือแนะนำเฉยๆแต่ว่าจะทำไม่ทำไม่ว่ากันเนาะอันนี้แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกไอ้ monster เนี่ยมันไม่ปวดหัวเว้ยเล่นสนุกกว่าเยอะบอกจริงๆไอ้33นี่กูปวดกระบาลมากอะ เล่นทุกครั้งนะบอกจริงๆกินยาพาราทุกรอบเลยไม่เคยมีรอบไหนเล่นแล้วแบบว่า ไม่เครียดอะแต่อันนี้เล่นแล้วสนุกเว้ยแค่จัดทีมอันนี้ก็จะมีรางวัล season นะครับก็อยู่ที่เราไปอยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆทำได้ขึ้นแค่ไหนเห็นไหมถ้าเราขึ้นโอ้โหติดอันดับ2ได้นะโอ้โหรางวัลชิลเลยแล้วไปคู่กับ PV 33นะโอ้โห รวยล่ำซ้ำอะ เราสามารถเอาหินพวกนี้ไปกดตีบวกรัวๆแดน30ได้เลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ขึ้นถึง top 100อะเนาะแต่นี่หมีคงไม่ไหวอะหมีไม่ได้เติมไง เติมนิดๆหน่อยๆเล่นแค่แบบทำกงทำไกด์ก็หมีก็พอใจแล้ว เรามาดูในส่วนของการจัดทีมครับอันนี้หมีขอบอกอธิบายแบบละเอียดเลยนะ rank SS เขาเล่นอะไรกันอันนี้หมีขอคุณบารอนซุดนี่ตอนนี้หมีก็อยู่กิลด์เดียวกับเขา อันนี้หมีขอพูดถึง top rank ของเซฟหมีนะว่าเขาใช้ตัวอะไรกันเด็ดๆเพื่อนๆสามารถจัดตามได้หรือว่า จะไปจัดตามเพื่อนๆก็ได้อันนี้ก็ไม่ว่ากันอันนี้แค่แนะนำเฉยๆว่าอันนี้เป็นประสบการณ์เพราะว่าบางทีหมีก็ขึ้นไปตี top 100อยู่ ก็รู้แหละว่าแม่งแต่ละตัวมันมีที่มาที่ไปยังไง ตัวนี้เพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นยาวเลยนะกินแอตไลยาวเพื่อนๆหา5ตัวนี้ครับ ตัวแรกพี่วัว หรือใครจะได้พี่ควายพี่กระทิงอะไรก็แล้วแต่นี่พี่ขอกดอนุญาตของ top 1หน่อยนะครับ พี่วัวมันดียังไงพี่วัวมันจะมี skill พุ่งเข้าไปชนและติด stun ครับแล้วก็แกจะสร้างเกราะเลือดให้กับตัวเองคือมันเป็นตัวแทงที่หนาที่สุดในเกมแล้ว มันจะพอๆกับไม่หรอกหมีว่า พอๆกับไอมอนเทนไลออนแหละแต่ว่ามอนเทนไลออนมันอัพดาวยากกว่าเพราะว่ามันเป็นพื้นฟ้า มอนเทนไลออนเนี่ยมันเป็นแทงที่มีอมตะ10วิเวลามันจะตายหมีเห็นนะเนี่ยที่หมีใช้เองเนี่ยมันยืนนานมากเว้ยพอเวลามันโดนลุมใช่ป่ะโดนเลือดมันหมดเงี้ยมันก็จะเป็นอมตะ10วิคือยืนยาวมากแต่ถ้าเกิดถามหมีนะที่ top rank เขาใช้กันจริงๆอ่ะ top PVP เลยคือพี่วัวเนี่ยแหละครับอันนี้คือตัวแทงนะ ตัวที่2พี่กวางครับ กวางตัวนี้ Stand Tall เอาแน่นอนอยู่แล้วว่ามันดียังไงมันมี skill เนี่ยคือเห็นไหมครับจะช่วยลด damage ด้วยแล้วก็สะท้อนแล้วก็ มอบผลสติด้วยคือมันเป็นตัวที่แบบ กัน debuff เราด้วยแล้วมันยังช่วยเห็นไหมครับสร้าง damage 340% ก็คือว่า skill เนี้ยเด็ดสุดคือมันจะเป็น skill รวบครับ เอาง่ายๆนะควายเนี่ยเอ้ยขอโทษครับตัวแรกอ่ะพี่วัวมันจะวิ่งเข้าไปขวิดก่อนเสร็จแล้วพี่กวางเนี่ยมันจะรวบแล้วก็ซีดากอนเนี่ยยิง ซีดากอนมันจะยิงเป็น ulti หมู่แล้วก็ น้องซุนริวเนี่ยจะยิง combo ซ้ำตายเรียบครับ อันนี้ขอแนะนำสองแท้งที่มีว่า SS เลยนะ2ตัวนี้อ่ะลองมาอันนี้ให้แค่ S ก็คือมันติไลออนเนี่ยที่หมีใช้อยู่พอดีหมีไม่มีไงไม่มีวัว ทำไมไม่มีวัวเพราะว่าตอนทำกิจกรรมอ่ะมันหมีลืมกดหยิบแล้วกิจกรรมหมดแล้ววันนั้นอ่ะ หมีทำงานก็เลยไม่ได้กดเอาไม่เป็นไรครับก็เลยใช้ตัวนี้เอาแต่ว่าแนะนำว่าเพื่อนๆมีวัวก็ควรจะปั้นวัวนะครับ อันนี้จบไปในเรื่องของแท้ง3ตัวฮิตฮอตเลยนะที่เขาใช้กันแต่ว่า top SS เนี่ยหมีจะให้ไอ้2ตัวนี้แหละครับวัวกับกวางแต่ว่าไอ้มอนเทนไลออนเนี่ยอันนี้จะให้แค่ S นะเพราะว่าที่ใช้เนี่ย มันถึกนะเว้ยแต่มันไม่ combo ไงมันไม่ตอบโจทย์อะเพื่อน อ่ะตัวที่3นะครับ buff ที่ดีที่สุดเลยของณตอนนี้อันนี้เราพูดถึง monster อิมาเจนตอน patch นี้นะคือพี่กวางเอ้ยคือน้องกระต่ายบันนี่บอทหลายๆคนน่าจะรู้แหละแต่อันนี้พูดถึงว่าถ้าเกิดคนไม่รู้นะที่ว่าน้องดีไงเพราะว่าเริ่มเกมมาน้องจะสร้างม่าน barrier ป้องกัน HP สูงสุดของตัวเอง ถ้าคนที่ไปอัดเยลลี่เนี่ย HP เต็มเนี่ยแม่งหนามากเว้ย เนี่ยอย่างเห็นว่าพวก top เนี่ยเขาจะอัด300เลยโผล่มาเริ่มเกมมาเนี่ย น้องกระต่ายจะสร้างเกราะให้กับตัวแนวหน้าแล้วทุกตัวเลยครับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยิงไม่ได้ คือยิงไปติดเกราะและทีนี้น้องกระต่ายจะมีเวลาที่จะสามารถทำให้ตัว damage เราอะตายยากแท้งเราก็ตายยากแต่ถ้าเกิด combo กับพี่วัวเนี่ยพี่วัวก็สร้างเกราะตัวเองอีกแม่งก็แบบถึกทนอะอาโนเรียกพี่อย่างนี้เลยดีกว่าเพราะฉะนั้นกระต่ายเนี่ยสำหรับสาย sup คือ NS เลยครับอันนี้ก็แนะนำนะ ต่อไปตัว damage ครับที่ว่า top tier top 100เขาใช้กันเลยที่หมีเห็นคือซีดากอนซีดากอนนี่ยืนหนึ่งเลยอันนี้บอกเลยครับเนี่ยหมีก็มี หมีเร็วกล้าพูดเลยว่าซีดากอนยืนหนึ่งเพราะตัวเองก็ใช้อยู่ ให้เราอัดโจมตีให้ max เลยครับแล้วก็ถ้าเรามีตัว combo 3ตัวนี้อย่างเช่นพี่วัวกับกวางกวัวเนี่ยมันจะเข้าไปขวิดก่อนส่วนกวางเนี่ยมันจะรวบแล้วก็ซีดากอนยิงตุ้มเรียบครับผมแต่ซีดากอนเพื่อนๆต้องไปลงเยลลี่อัด300นะ อย่างของมีนี่หมีก็เยลลี่เรียบร้อยแล้ว300เรียบร้อยแล้วกินเยลลี่เต็มเดี๋ยวดูของคุณบารอน 79,000โอ้โหแต่เขาขั้น เขาเล่นขั้น10ครับ อันนี้คือยิงทีเดียวตายหมดแน่นอนครับหมีกล้าพูดเลย ก็คือ combo 5ตัวนี้มันฮอตจริงยังไงใช่ป่ะเดี๋ยวหมีอธิบายให้ฟัง น้องซูริวทำไมถึงมา combo ด้วยเพราะว่าน้องดู ซูริวมีแค่ดีข้อมีดีอยู่2ข้อที่มีเห็นก็คือ ปริมาณธาตุน้ำ 5% จะทำให้ซีดากอนยิ่งแรงยิงแรงขึ้นไปใหญ่แล้วก็ตัวน้องเป็นธาตุน้ำด้วย แล้วก็ น้องเนี่ยจะมี skill เนี่ย ทำให้อีกฝ่ายนึงติดหิมะกัดแล้วสร้าง damage เพิ่มอีก 100% ด้วยก็คือยิ่ง combo น้ำยิ่งแบบจัดจ้านเลยก็เลยเขาเลยส่วนใหญ่ยิ่งเอา2ตัวนี้มา combo ครับเพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำที่สุดที่สุดของ patch นี้แล้วธาตุอื่นเก่งนะแต่ว่าอย่างธาตุอื่นก็จะมีน้องไม้อย่างเงี้ย แล้วก็มีตัวใหม่มาวันนี้เป็นตัวสิงโตแต่ว่ามันเพิ่งมาไงยังไงถึงจะปั้น ไฟอ่ะมัน ก็แพ้น้ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาจะไม่ปั้นกันแน่นอนเว้ยปั้นมาก็โดนซีดาก็ยิงตายดิจริงปะ สรุปครับ5ตัวที่หมีแนะนำก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นยาวๆ top แบบเก็บแอตเทเรีย เก็บแอตเทไลท์ยาวๆเลยนะอยากติดเกือบๆ top 100หรืออะไรอย่างเงี้ยให้แนะนำ5ตัวนี้เลยครับเดี๋ยวหมียืนยันให้ดูหน่อยมั้ย ตัวไม้ตัวนี้เก่งครับ อันนี้ขอกดให้ดูนะครับ คือมันเป็นตัวที่ โยนพิษให้อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มี skill ติด stun แล้วแรงมากเป้าเดี่ยวโดนทีนี้แตกเลยนะ แต่ว่าพูดถึงค่า combo น้ำจริงๆอ่ะที่หมีมองว่าเด็ดสุดคือ5ตัวเนี้ยเพราะมันตายยากน้องก็ตายโผล่มาสร้าง buff ทำให้ฝ่ายเราตายยากพี่วัววิ่งเข้าไปขวิดอันนี้หมีพูดถึงการเล่นเริ่มมาเลยนะแล้วก็พอขวิดเสร็จเนี่ยกวางรวบเสร็จแล้วซีดากอนยิงตุ้มซูริวยิงตุ้มตายเรียบครับ อันนี้คือแค่แนะนำ การจัดเลยนะของแบบพวก top เขาเล่นกันให้เห็นไปเลยว่าเขาเล่นกันประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็น่าจะช่วยทำให้เพื่อนๆได้ Aetheryte เพิ่มขึ้นมาแล้วเนาะอาจจะแบบเอาไปจัดตามที่หมีบอกแล้วก็เดี๋ยวหมีขอพูดนิดนึงครับ เรื่องเยลลี่ด้วย เยลลี่นะครับหมีบอกตรงๆเลยนะถ้าที่หมีเห็นเขาเล่นกันอะสุดโผล่มาเนี่ยเขาจะอัดไอ้นี่ก่อนเลยครับซีดากอนเอา attack ก่อนเลยให้เต็ม เพราะว่าซีดากอนมันเป็นตัวที่ยิงอะมาหาน้ำอะคือถ้าเรามีกวางใช่ป่ะกวางมันดูดเสร็จอย่างเงี้ยซีดากอนยิงหมู่อะมันจะโดนหมดเลยเว้ย5ตัวแล้วถ้าเกิดซีดากอนเรายิ่งอัด attack ยิ่งแรงเท่าไหร่อีกฝั่งหนึ่งก็หายหมดมีพูดถูกป่ะเพราะนั้นมันเป็นตัวที่คุ้มที่สุดเลยในบรรดาที่เราต้องอัดก่อนเลยเยลลี่ พออัดซีดากอน max เสร็จเนี่ยหมีเห็นนี่เขาเล่นกันนะเขาจะไปอัดแทงต่ออย่างพี่วัวเห็นปะเขาก็จะไปลง defense กินเยลลี่อ่ะเพิ่มเลือดกับ defense เพราะว่าวัวเราเนี่ยมันสร้างเลือดคิดเป็น HP ยิ่งตายยากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับถูกไหมเพราะว่า ถ้าแทงไม่ตาย damage เราก็มา damage เราก็ ยิงฟรีถูกไหม ต่อไปพี่กวางครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขายังไม่อัดกันนะเขาจะอัดหลักๆคือพี่ควายกับซีดากอน2ตัวก่อน เป็นตัวแท้งกับตัว damage มีพูดถูกว่าเสร็จแล้วถ้าเกิดตัวไหนเนี่ยถ้าเราไม่รู้จะอัดอะไรให้อัดซูริวต่อเพราะว่าซูริวมันก็เป็น damage คือ damage น้ำมันรองแค่ซีดากอนแต่ว่าน้องก็ยิงจัดจ้านอยู่เพราะฉะนั้นเราอัดต่อ attack เต็ม เสร็จแล้วเนี่ยกวางกับบันนี่ถ้าเกิดสมมติอนาคตพูดถึงอนาคตว่าเราอัด3ตัวนี้ max แล้วเยลลี่เราก็ควรจะลงป้องกันกับเลือดครับเพราะว่า2ตัวเนี้ย มันเป็นตัวแท้งกับตัว sup ยิ่งตายยากเราก็ยิ่งยืนนานหมีพูดถูกป่ะโอเค ก็น่าจะจบกันไปนะครับสำหรับImagine Battle 55 นะครับเพื่อนๆลองจัดตามที่หมีบอกได้นะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้ Aetheryte เนี่ยเอาอย่างขี้หมูขี้หมาเอาอย่างน้อยก็ควรจะติดสักอันดับสูงสัก 7% ถ้าเพื่อนๆได้ตัว5 top ที่หมีบอกตามนี้นะเพื่อนๆจัดนะรับประกันเว้ยอันดับสูงอัน 5% 3% นี่ขี้ๆเลยขึ้นสบายมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเพื่อนๆต้องเอาของเล่นให้มันใส่ครบด้วยนะ แล้วก็ควรจะต้องเลเวล6ควรจะต้อง6ดาวอัด status ให้เยอะด้วย ถ้าลงตัวเปล่า4ตัว ลงตัวเปล่า4ดาวเลเวล1นี่ไม่อันนี้ไม่ได้นะเพื่อนตายอย่างเดียวนะ ครับอันนี้ก็เป็นการแนะนำหา Aetheryte สำหรับผู้เล่นสายฟรีหรือว่าสายเติมตังน้อยนะครับ ก็ลองทำวิธีตามที่หมีดูก็คือพยายามเล่นทั้ง PV 33แล้วก็พยายามที่Imagine สงคราม55พยายามติด top ให้ตัวเองทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับแต่ไม่ต้องไปฝืนนะแบบฝืนแบบแบบผู้เล่นสายฟรีจะไปตีกับ top 100โอ้ยากครับบอกเลย <laughs> ยากมาก เพราะว่าของเขาพร้อมกว่าเรา เราก็เล่นตามกำลังที่เรามีอ่ะใครไหวเท่าไหร่ก็เท่านั้นเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าครับแล้วก็ พยายามให้สูงเท่าที่เราทำได้อย่างน้อยถ้าเราได้ Aetheryte เนี่ยรวมกัน2โบสถ์เนี่ยได้ 5,000 ขึ้นไปเนี่ยเราก็สามารถไปตีบวก21ทั้งตัวแล้วเห็นปะบวก21ทั้งตัวตีบวก21ชิ้นหนึ่งได้พลังต่อสู้เพิ่ม 10,000 10 ชิ้นก็ได้ 100,000 เห็นไหมฮะหมีเลยมาแนะนำเทคนิคเพราะว่าอันนี้หมีก็เนี่ยตีบวก21หมีก็เอาหินพวกนี้มาแลกรอหมดอาทิตย์นึงหมีก็รอจบซีซั่นก็ของฟรีเห็นปะมีแต่ได้กับได้เพราะฉะนั้นบางคนที่ยังไม่รู้ก็รีบเล่นนะครับเพราะว่ามันเป็นของที่ดีนะ ยังไงก็จบกันไปนะครับสำหรับการหาหินดำแล้วครับ แล้วก็การตีบวก21ว่าต้องทำยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นไกด์ที่แบบว่าไม่เติมตังค์นะ ไม่เติมตังค์สามารถที่จะให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยสามารถแค่ขยันลง PVP 33 แล้วก็สงคราม Monster Battle 55 นะครับ แต่จริงๆ PVP 33 เนี่ย ถ้าเพื่อนๆขยันจริงๆ แต่ต้องมีดวงด้วยนะ บางคนมันยังโตสู้ 3-4 แสนอย่างเงี้ย แต่จะไปติดแรง 3,000 3,500 อันนั้นคือคุณต้องให้คนอื่นเขาแบกอะ อันนั้นก็แล้วแต่อันนี้ไม่ว่ากันนะ แล้วแต่เพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับไกด์หาหินดำแบบสายไม่เติมตังค์เยอะนะ ใช้คำว่าไม่เติม เดี๋ยวโหยหมีพลาดเลยว่ะ เพิ่งคิดกันได้ อันนี้ครับ แพ็คเนี้ยสำหรับการตีบวก อันนี้บางคนอาจจะรู้แล้ว หรือว่าถ้ายังไม่รู้ก็เดี๋ยวหมีขอพูดเพิ่มเติมเลยนะครับ ก็คือฟิลบอสเนี่ยหมีเคยแนะนำแพ็คไปแล้วแหละ ซึ่งหมีอ่ะจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว 3,000 เพชร หมีจะบอกว่าคุ้มครับสำหรับการตีบวก เห็นป่ะมันจะได้หิน โอ้โห ได้เงิน ถ้าหมีจำไม่ผิดนะ ได้ เทอร์ไลท์เนี่ย 800 ก้อนก่อนเลย แล้วก็หินตีบวกอะครับ เยอะมาก มีหินเนี่ย หินดำเนี่ยได้เยอะมาก หินดำเนี่ยได้ประมาณ 4 รอบมั้ง ประมาณ 120 ก้อน แล้วก็หินตีบวกเนี่ย ตั้งแต่บวก 1เป็นหินระดับกลางถึงหินระดับสูง ได้เยอะมากครับ หมีบอกเลยนะ ถ้าเราจะตีบวกนะ เราไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไรเว้ย ให้ไปลง 3,000 เพชรฟ้าตรงนี้ครับ พอจบเนี่ยเราจะได้ฉายานี่ด้วย นักล่ามอนสเตอร์ เป็นฉายาที่ปลดและบวกพลังต่อสู้อีก 500 อันนี้สำคัญนะ ก็เอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นทริคแนะนำเฉยๆว่าจะช่วยทำให้เพื่อนๆสำหรับสายตีบวกที่ไม่มีงบเติมเยอะมาก มีงบจำกัดอะไรแบบนี้ลองมาทำตามวิธีที่หมีบอกได้ครับ เพื่อนๆก็จะบวก 21 ทั้งตัวได้แหละอะแค่ใช้เวลาเนาะอย่างหมีถ้าเกิดตะกี้หมีติดหมีก็ติด 5 ชิ้นแล้วเห็นไหม แล้วก็เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆอาทิตย์นึงเห็นป่ะเราก็จบซีซั่นไปเราจบอาทิตย์นึงไปเราก็ได้เทอร์ไลท์ 5,000 จบซีซั่นเราก็ได้อีกประมาณ 7-8,000 เห็นป่ะเราก็ค่อยมาตีบวกตีบวกไปเรื่อยๆเนี่ยก็สำเร็จครับผม ยังไงก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับยังไงก็ขอให้เล่น Ni no Kuni อย่างมีความสุขนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ